ปฏิทินจีน ปฏิทินพารวย สวัสดีครับ สมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของปฏิทิน ที่ผมได้มาเป็นปฏิทินต้นฉบับของจีนเลยนะครับ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่าตัวเลขปฏิทินนะครับ สถิติมาปีที่แล้วนะครับ ก็คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะเข้าดีเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม แต่ตัวเลขที่น่าจับตาอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ ก็ช่วงช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นในส่วนของวันตรุษจีนนะครับ ก็ยังน่าจับตากันอยู่เลยทีเดียวนะครับ ผมก็ไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวนี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับนำเรื่องราวนี้มาฝากนะครับอ่าพี่ท่านหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์มานะครับ บอกว่าให้หาตัวเลขจากปฏิทินนะครับ ผมก็หามาให้ให้ท่านได้รับชมแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ยินดีนะครับที่ได้หาข้อมูลมาให้ท่านนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูปฏิทินนะครับในวันที่หนึ่งนะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หน้าตาปฏิทินนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในเดือนนะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มีทั้งหมดอของปฏิทินเดือนมีนานะครับ จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันนะครับ แล้วก็นะครับมีตัวเลขที่เป็นอักขระนะครับ ในวันที่หนึ่งแล้วก็นะครับ สิบหก นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะมาทำการวิเคราะห์นะครับของวันที่หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยววันที่สิบหกนะครับ ก็รอไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ในวันที่หนึ่งนะครับจะสังเกตว่านะครับจะมีตัวเลขนะครับคล้ายๆนะครับเลขหกนะครับ แล้วก็เลขสามนะฮะท่านผู้ชม แต่มองในอีกมิติหนึ่งนะครับ อาจจะเหมือนกับนะครับอ่าหกกับแปดนะครับ แล้วก็เป็นเก้าแล้วก็เป็นแปดนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ได้หลายมิตินะครับ ก็ขึ้นอยู่กับโชคขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมก็นะครับได้สรุปออกมานะครับ จากปฏิทินนี้นะครับ ก็มีในส่วนของ หกสาม นะครับ สามหก แล้วก็ แปดหก นะครับ หกแปด แล้วก็ เก้าแปด แล้วก็ แปดเก้า นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าจับตากันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมนำปฏิทินรองมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ปฏิทินรองนะครับ ผมจะนำเป็นนะครับอ่าเป็นตัวเลขที่เป็นอักขระนะครับ แต่การแปลนะครับ ต้องขอติดไว้ในคลิปวิดีโอหน้านะฮะท่านผู้ชม ก็ดูแล้วนะครับ ปฏิทินรองนะครับ ตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะมองแล้วนะครับ ก็สวยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ น่าจับตานะครับ คล้ายๆกับ สามศูนย์เก้า นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ แชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ